คนรวยฉลาดมากกว่าคนจนจริงหรือไม่ หลายคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนั้นเป็นคนที่มี IQ มี EQ สูงกว่าคนที่ยังใช้ชีวิตแบบยากจนข้นแค้นอยู่ จริงๆแล้วเรื่องราวมันไม่ใช่อย่างนั้น คนรวยหรือคนจนมันไม่ได้วัดกันเรื่องความฉลาด คนที่ประสบความสำเร็จมากมาย เขาไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด และคนที่ยากจนเขาก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีความฉลาดอยู่ในตัวเองเลย มันมีงานวิจัยของนักวิจัยประเทศอินเดียที่เขาก็ยังสงสัยกับคำถามนี้ว่า คนจนน่ะไม่ได้ฉลาดจริงๆหรือ คนจนน่ะเป็นคนที่โง่กว่าคนรวย คนที่ร่ำรวยคือคนที่ฉลาดมากกว่าจริงๆหรือเปล่า เขาก็ไปวิจัยกับเอาไร่อ้อยจำนวน 3,000 กว่าครัวเรือนที่นักวิจัยเขาได้ไปวิจัยก็คือเขาได้ทำแบบทดสอบ EQ IQ ของคนกลุ่มนี้ ระหว่างที่ชาวไร่ชาวสวนพวกนี้ชาวไร่ชาวสวนพวกนี้เขาจะมีช่วงฤดูเก็บเกี่ยว 6 เดือนภายในระยะเวลา 6 เดือนเนี่ยที่เขาปลูกพืช แล้วหลังจาก 6 เดือนเขาจะขายพืชพันธุ์ผลิตผลเหล่านั้น แล้วก็ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำทำให้เขามีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น นักวิจัยก็ได้นำแบบทดสอบ EQ IQ เหล่านี้เอาไปให้กับชาวไร่ชาวสวนให้เขาทำระหว่าง ก่อนการเก็บเกี่ยวก่อนที่ชาวไร่ชาวนาจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็คือเอาแบบทดสอบนี้ไปให้เขาทำผลออกมา เขาก็ทำกันได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเขาได้ทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากที่ชาวไร่ชาวสวนได้เก็บเกี่ยว ผลิตผลเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว มีเงินอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เขาได้เอาแบบทดสอบอันเดิมคำถามเดิมๆไปให้กับคนกลุ่มเดิมได้วัดกันอีกครั้งหนึ่ง ผลออกมาเป็นที่น่าแปลกใจยิ่งเขาทำแบบทดสอบได้ดีมากกว่าเดิมหลายเท่า และนักวิจัยก็ได้ทำการทดสอบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซึ่งก็ได้ผลออกมาว่าการที่คนเราจะมี EQ มี IQ สูงขึ้น การที่คนจนหรือคนรวยเกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่ระดับของ IQ ไม่ใช่ระดับของ EQ หรือมันไม่ได้วัดกันที่ความฉลาดของบุคคลนั้นๆ นั่นเอง นักวิจัยได้สรุปออกมาก็คือว่า คนกลุ่มเดียวกัน ชาวไร่ชาวนาชาวสวนกลุ่มเดียวกันทำแบบทดสอบแบบฟอร์มทดสอบแบบเดียวกัน แต่ผลออกมาแตกต่างกันระหว่างช่วงที่เขารู้สึกขัดสนขาดแคลนก็คือช่วงที่เขายังไม่ได้เก็บเกี่ยวพืชผลนั้นๆ กับหลังจากที่เขาได้เก็บเกี่ยวแล้วได้ขายแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้ว ความเปลี่ยนแปลงของเขาได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ดังนั้นนักวิจัยจึงสรุปว่า การที่คนคนหนึ่งไม่สามารถหลุดพ้นความจนหรือไม่สามารถมีสติปัญญาได้ดี หรือไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้ดีเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มั่งคั่งร่ำรวย นั่นก็เพราะว่าเขามีเรื่องที่จะต้องกังวลเยอะ มีเรื่องที่จะต้องคิดว่าเขาจะหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาจะหาเงินที่ไหนมาเป็นค่าใช้จ่ายเขาจะหาเงินที่ไหนมา ชำระค่าบิลต่างๆ สรุปก็คือคนจนจะพะว้าพะวงกับการเป็นอยู่ของตัวเองมาก จน ละเลย ไอเดียที่จะไปสร้างเงิน แตกต่างกันกับคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ต้องห่วงแล้วว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร พรุ่งนี้จะมีงานไหม พรุ่งนี้จะหางานได้มากน้อยขนาดไหน จะมีเงินเข้ามาเพื่อซื้อข้าวปลาอาหารเลี้ยงชีพ จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าโรงเรียนลูก คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ห่วงเรื่องนี้ เขาจึงมี ไอเดียสร้างสรรค์ที่จะหาเงินที่จะไปต่อยอดสิ่งที่เขาทำ ดังนั้นเมื่อเขาตัดปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจที่จะมาคอย พะว้าพะวงว่าจะมีเงินใช้จ่ายต่อไปไหมพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินไหนจะค่านู่นค่านี่เข้ามาเขาจะตัดปัญหาเรื่องนี้แล้วจะมีสติจะมีมันสมองที่จะคิดว่าจะหาเงินต่อไปยังไงว่าจะต่อยอดธุรกิจยังไงว่าจะทำอะไรยังไงให้ประสบความสำเร็จดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือคนจนหรือคนรวยมันไม่ได้แตกต่างกันว่าคนรวยฉลาดกว่าหรือคนจนโง่กว่าคนรวย มันวัดกันที่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนสถานการณ์ที่ทำให้คุณขัดสนเรื่องเงินมันจะบีบให้คุณหมดไอเดียสร้างสรรค์หมดความคิดสร้างสรรค์หมดกำลังใจที่จะทำสิ่งใหม่ๆดังนั้นบทสรุปก็คือความจนหรือความรวยไม่ได้วัดกันที่ EQ ไม่ได้วัดกันที่ IQ มันวัดกันที่สภาพสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่คนนั้นๆอยู่ต่างหาก